ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพ่อนนท์แม่บีนะครับ หลังรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านเสี่ยนนท์ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยคลิปนะครับ สิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับผมจนได้ครับ เมื่อคืนนี้เสี่ยนนท์ก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็แห่ส่งกำลังใจนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแสดงอยู่ที่บ้านกระบากนะครับทุกคนตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับทุกคนขากลับครับทุกคนสำหรับเสี่ยนนท์เนี่ยกำลังจะมุ่งตรงสู่บรบือนะครับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุครับทุกคนรถชนสุนัขนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะทุกคนเสี่ยนนท์เนี่ยโอ้โหเกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับสำหรับรถตู้ของพ่อนนท์แม่บีนะครับโอ้โห FC แฟนคลับนะก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้พ่อนนท์แม่บีด้วยกันแล้วกันนะครับนะโอ้โหรถคันนี้ก็ต้องบอกว่าพ่อนนท์แม่บีเนาะก็เพิ่งออกมาใหม่ด้วยนั่นเองครับทุกคนเสี่ยนนท์ครับทุกคนได้มีการอัพคลิปวิดีโอกลางดึกนะครับแฟนๆเนี่ยก็แอบตกอกตกใจครับทุกคนเมื่อเห็นรถเนี่ยได้รับความเสียหายนะทุกคนซึ่งพ่อนนท์ก็มีการได้เรียกประกันใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ได้มีการนำรถเนี่ยเข้าไปเคลมนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางด้านแม่บีนะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันครับทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแม่บีครับทุกคนบอกว่าถือว่าฟาดเคราะห์รถสไลด์มารับแล้วนะครับต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบอสโจซ้อนุชพี่น้องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณพี่นิกกี้พี่พึ่งอาจารย์มอสนะครับน้องตุ่นน้องอลิสครับที่อยู่รอจนรถสไลด์มาครับนะครับทุกคนสำหรับรถคันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยโอ้โหจำได้เลยว่าอุ้มอิ่มเนี่ยได้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับเมื่อพ่อนนท์แม่บีครับทุกคนได้ขับรถคันนี้เนี่ยไปร่วมงานกฐินด้วยครับเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เลยนะอุ้มอิ่มได้มีการถ่ายรูปคู่ด้วยกับทะเบียน 999 คันนี้นะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าพ่อนนท์แม่บีครับไปทำบุญใหญ่นะดีแล้วครับที่ไม่ได้เป็นอะไรมากก็ถือว่าฟาดเคราะห์นั่นเองครับทุกคนเนาะพ่อนนท์ก็โอ้โหเมื่อคืนนี้เราเห็นสีหน้าแล้วก็ตกอกตกใจเหมือนกันเนาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทุกคนอย่างที่บอกว่าการเดินทางเนาะ ในช่วงกลางคืนเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตยากที่สุดนั่นก็คือสุนัขนี่แหละครับทุกคนจะชอบวิ่งตัดหน้ารถนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเบรกกระทันหันเนี่ยก็อาจจะทำให้รถเนี่ยครับทุกคนเนาะเกิดอันตรายมากกว่านี้ครับแต่ดีแล้วครับที่พ่อนนท์แม่บีเนี่ยน่าจะตัดสินใจชนเลยแหละทุกคนเพราะว่านี่เราเห็นได้รับความเสียหายแบบนี้ครับทุกคนก็ถือได้ว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้อีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นข่าวที่ไม่อยากได้ยินเลยกับการเกิดอุบัติเหตุของคนในแวดวงการหมอลำครับทุกคนยิ่งเป็นคนใกล้ชิดอย่างพ่อนนท์แม่บีนะและวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้โหทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยนะครับทุกคนก็ ส่งกำลังใจครับทุกคนมาให้พ่อนนท์แม่บีเช่นเดียวกันรวมถึงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะทุกคนเนาะก็เชื่อว่าแอบตกอกตกใจพอสมควรแหละกับการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปนั่นเองครับทุกคนเนาะพ่อนนท์ครับทุกคนเดินทางกลับจากสารคามเนาะเพื่อที่จะมุ่งตรงไปบรบือครับทุกคนก็คงทราบกันดีนะว่าพ่อนนท์แม่บีเนี่ยเขาก็จะเดินทางครับทุกคนไปกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับในช่วงนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะ ช่วยพ่อโจเนาะในเรื่องของการ ดูวงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพ่อนนท์ก็ได้กลับมาถ่ายคลิปนะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมกันแล้วนั่นเองครับก็ต้องขับรถตามไปกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับในทุกๆเส้นทางนั่นเองครับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนก็ได้ออกมาครับส่งกำลังใจนะครับทุกคนให้กับเสี่ยนนท์ด้วยนะครับให้กับแม่บีด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่ง บอสโจเนี่ยก็เผยว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับก็ถือว่าฟาดเคราะห์เด้อนะครับทุกคนนะพ่อนนท์ก็ถือว่าเป็นเสี่ยวบอสโจนะครับทุกคนซึ่งสนิทกันมากครับทุกคนสองคนนี้นะแล้วก็เขามองตากันแล้วเขารู้ใจกันไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่นะครับห่วงใยกันเสมอนั่นเองครับทุกคนนะโอ้โหนะครับทุกคนรถก็ได้รับความเสียหายพอสมควรเลยนะครับ ทะเบียนรถคันนี้นะทุกคนนข999นะครับเนาะโอ้โหทะเบียนสวยมากพ่อนนท์นะครับอุ้มอิ้มได้ไปถ่ายคันนี้วันนั้นอุ้มอิ้มก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นรถของใครนะทะเบียนรถคันนี้นะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ้มไม่ทราบจริงๆเนาะวันนั้นเนี่ยไปที่บ้านน้องอุ๋งอิงแล้วเราก็ไปถ่าย รถตู้ นะครับเราไปถ่ายรถตู้แล้วเราก็โอ้โหนะครับทุกคนเราก็เพิ่งทราบจริงๆว่าเป็นรถพ่อนนท์คันนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็เชื่อว่า แฟนๆเนี่ยก็แอบตกอกตกใจแล้วก็เมื่อเช้านี้เนาะวิมก็เพิ่งทราบข่าวจริงๆนะครับเมื่อได้เข้าไปดูคลิปของพ่อนนท์นะครับเนาะแม่บีก็นะครับบอกว่าฟาดเคราะห์นั่นแหละนะครับทุกคนเนาะ อย่างที่บอกครับทุกคนว่า คุมยากจริงๆกับการโดนสุนัขวิ่งตัดหน้าเนี่ยครับทุกคนเนาะยิ่งเส้นนั้นนะเส้นสารคามมาบรบือครับทุกคนก็จะมี เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาเนาะพอมีอะไรวิ่งออกมาเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคนบางทีวิ่งตัดหน้าออกมาเลยอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็ทำให้ควบคุมรถเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะเป็นกำลังใจครับให้กับเสี่ยนนท์นะครับทุกคนก็น่าจะมีทางประกันเนาะก็น่าจะมีรถสำรองนะฮะให้กับพ่อนนท์แม่บีด้วยนะทุกคนเพราะว่าพ่อนนท์แม่บีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะต้องจัดรถคันใหม่ให้กับพ่อนนท์แม่บีนะไว้สำรอง ถ่ายคลิปวิดีโออุ๋งอิงแล้วนะครับนะแฟนคลับก็บอกว่ามาเด้อขวัญเอ้ยนะครับฟาดเคราะห์นะครับขอให้พ่อนนท์ปลอดภัยนะครับนับแต่นี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับในชีวิตเด้อพ่อนนท์แม่บีนะครับก็คือพ่อแม่ FC แฟนคลับก็รวมพลังเลยครับทุกคนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับเหตุเกิดกลางดึกเลยนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้เนาะกลางดึกเลย นะครับเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยนะครับพ่อโจก็บอกว่าเฮาน้ำตาไหลเลยโตปลอดภัยปลอดภัยคุณพระรักษาบุญรักษาเด้อเสี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับโอ้พ่อนนท์เพิ่งไปทำบุญบ้านอีหล่าอุ๋งอิงมาก็เชื่อว่านะปลอดภัยแน่นอนนะครับเนาะก็ขอให้พระคุ้มครองนะครับตลอดไปทุกๆเส้นทางเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ต้องฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเมื่อคืนนี้เขายังมีการถ่ายคอนเทนต์กันนะสำหรับพ่อนนท์นะครับเนาะ ถ่ายคอนเทนต์กันที่งานนะครับทุกคนก็เป็นงานที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับจัดขึ้นที่ บ้านกระบากเนาะทุกคนจังหวัดมหาสารคามน้ำบ่อต้องนั่นเองเมื่อคืนนี้ยังมีการทานข้าวกับพ่อเอกนะครับพ่อแหลมอยู่เลยเนาะพ่อนนท์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่ามีงานทุกวันจริงๆครับมีงานทุกวันจริงๆแล้วก็ต้องเดินทางทุกวันจริงๆก็ขอให้ทีมงานทุกๆคนนะครับทุกๆท่านเนี่ยนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยซึ่งวันนี้ก็แสดงอยู่ที่เทศบาลฆ้องชัยตำบลฆ้องชัยพัฒนานะครับอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับทุกๆคันเลยนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ